คุณเคยหรือเปล่าครับ เวลาเดินไปไหนมาไหน รู้สึกว่าจะทรงตัวไม่อยู่แบบทันทีทันใด หรือบางคนก็เป็นไปตลอดครับ นั่นแหละครับ เรียกว่าอาการเดินเซครับ หลายคนเหมือนมีอาการมาบ่นคุณหมอว่าอ่อนแรง แท้จริงแล้วกำลังค่อนข้างดีเลยครับ แต่เนื่องจากการทรงตัวไม่อยู่จึงบ่นว่าอ่อนแรง แน่นอนครับ การทรงตัวนั้นมีสมองและอวัยวะที่เกี่ยวข้องอยู่ 3 อย่างครับ ก็คือก้านสมองครับ หูชั้นในครับ และสมองน้อยที่เรียกว่าสมองส่วนซีรีเบลลัมครับ ถ้าสมมุติว่ามีตรงไหนผิดปกติ แม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็อาจจะมีอาการเดินเซเกิดขึ้นได้ครับ และในวันนี้ครับผมจะมาเล่าโรคต่างๆ ที่มีอาการเกี่ยวข้องกับอาการเดินเซให้คุณฟังครับ โดยในโรคแรกนะครับก็คือโรคหลอดเลือดสมองครับ อาจจะเป็นทั้งหลอดเลือดสมองตีบ หรือหลอดเลือดสมองแตกก็ได้ครับ ซึ่งมักจะมีอาการที่ร่วมกับอาการเดินเซ เช่น มีอาการชาครึ่งซีก บางคนมีอ่อนแรงครึ่งซีกครับ บางคนมีเวียนหัว บางคนบ้านหมุนนิดหน่อยครับ ซึ่งอาการเหล่านี้นั้นเนี่ยทำให้คุณเกิดความพิการในอนาคตได้ครับ และโรคนี้ครับจะต้องมารักษาอย่างเร็วที่สุดภายใน 4 ชั่วโมงครึ่ง หรือนานสุดก็ไม่ควรเกิน 6 ชั่วโมงครับ เพื่อจะทำให้การรักษานั้นถึงจุดหมาย และทำให้คุณกลับมาใกล้เคียงปกติได้ดีที่สุดครับ โรคต่อมาครับก็คือโรคเกี่ยวกับเนื้องอกในสมองน้อยครับที่เรียกว่าสมองส่วนซีรีเบลลัมซึ่งสมองส่วนนี้เป็นสมองที่ควบคุมการทรงตัวของคุณทั้งหมดครับโดยเนื้องอกนั้นอาจจะเป็นมะเร็งที่กระจายมาจากอวัยวะต่างๆครับเช่นมะเร็งกระเพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งในปอดหรือมะเร็งเต้านมก็ได้หรืออาจจะเป็นเนื้องอกที่เป็นไม่ใช่เนื้องอกแบบมะเร็งครับที่เกิดจากในเนื้อของสมองเองครับซึ่งแบบนี้เนี่ยคุณมักจะมีอาการร่วมก็คืออาการปวดศีรษะอาการเดินเซหรือมีอาการอ่อนแรงแขนขาครึ่งซีกก็ได้แต่อาการเหล่านี้มักจะค่อยเป็นค่อยไปกินเวลาเป็นหลักหลายเดือนถึงบางคนเป็นหลักปีครับ และในกรณีนี้นะครับการรักษานั้นจะต้องจำเป็นในการรู้ชิ้นเนื้อครับว่าเป็นชิ้นเนื้อมะเร็งแบบใดหรือเป็นเนื้องอกแบบใดนั่นแปลว่าต้องมีการผ่าตัดหรือมีการเจาะเอาเนื้อไปตรวจครับจะได้ออกแบบการรักษาว่าจะต้องฉายแสงหรือต้องให้ยาเคมีบำบัดตัวใดนะครับ โรคที่3นะครับก็คือโรคที่เรียกว่าโรคเดินเซกรรมพันธุ์ครับหรือว่าโรคสมองน้อยฝ่อแบบกรรมพันธุ์ซึ่งโรคนี้เนี่ยเกิดจากการที่มียีนบางอย่างที่เป็นยีนเด่นทำให้คนในครอบครัวครับเกิน 50% นั้นมีอาการเดินเซและมีอาการสมองน้อยส่วนซีรีเบลลัมฝ่อครับซึ่งโรคนี้เนี่ยไม่มีทางรักษาให้หายขาดและไม่มียาที่ช่วยในการชะลอโรคครับซึ่งหลังจากเริ่มมีอาการนั้นภายใน 2-5 ปีก็มักจะเดินไม่ได้และอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจครับโรคนี้นั้นพบไม่บ่อยครับเกิด1ในหลายหมื่นคนครับและภาษาอังกฤษครับโรคนี้เรียกว่า Spinocerebellar Ataxia ครับหรือภาษาหมอเราเรียกว่า SCA ครับหรือ SCA ครับ โรคที่4นะครับก็คือโรคที่มีความเกี่ยวข้องกับหูครับเช่นโรคหินปูนในหูหลุดโรคเส้นประสาทหูอักเสบฉับพลันโรค Meniere disease ซึ่งโรคเหล่านี้เนี่ยก็มักจะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนร่วมด้วยกับอาการเดินเซครับและโรคเหล่านี้ก็อาจจะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายหรืออาจจะเป็นนานเป็นหลายเดือนแล้วค่อยๆดีขึ้นได้ครับบางคนอาจจะมีหูไม่ค่อยได้ยินได้ยินลดลงหรือหูดับเป็นต้นด้วยครับโดยโรคในกลุ่มนี้นะครับเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงอะไรครับแต่เวลาคุณมีอาการเนี่ยคุณอาจจะมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวอาเจียนและก็มีอาการเดินเซครับทำให้คุณวิตกกังวลว่าจะเป็นโรคร้ายหรือเปล่าโรคในกลุ่มนี้นะครับต้องพบหมอหูคอจมูกหรือหมอสมองครับเพื่อรับยาและก็สอนวิธีในการกายภาพหูชั้นในและมีการรักษาอย่างต่อเนื่องครับ และในอย่างสุดท้ายครับก็คือโรคยอดฮิตมากๆครับเรียกว่าโรคไมเกรนเวียนศีรษะใช่แล้วครับโรคไมเกรนเวียนศีรษะก็คือโรคไมเกรนโรคหนึ่งที่มักจะมีอาการเวียนศีรษะเดินเซมากกว่าอาการปวดศีรษะครับบางคนมีอาการเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเดินเซเดี๋ยวเวียนศีรษะตึงท้ายทอยปวดขมับปวดหน้าผากปวดออกตามึนๆตึงๆทั้งวันครับแบบนี้นะครับมักจะเกิดในคนที่เป็นเพศหญิงมากกว่าผู้ชายครับและก็มักจะเจอในเด็กนะครับวัยรุ่นนะครับวัยกลางคนแต่ก็อาจจะเจอในผู้สูงอายุได้ครับการรักษาเหล่านี้นะครับถ้าคุณกินแต่ยาแก้เวียนหัวมันจะหายอย่างชั่วคราวครับแต่ถ้าคุณรักษาโรคไมเกรนด้วยรักษาอย่างถูกต้องก็มีโอกาสโรคสงบจนอาจจะไม่เป็นอาการอีกเลยก็ได้ครับ จะเห็นได้ว่าเพียงแค่อาการเดินเซ ไม่ว่าจะเป็นอย่างชั่วคราวหรืออย่างต่อเนื่องนะครับเป็นอาการที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างของโรคร้ายในอนาคตซึ่งอาจจะทำให้คุณเสียชีวิตหรือมีพิการได้อย่างต่อเนื่องครับดังนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้อย่าคิดเองเออเองว่าเดี๋ยวมันก็หายควรปรึกษาคุณหมอเพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับ นอกจากกลุ่มโรคที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับการได้รับสารเสพติดบางอย่างและก็ยาบางชนิดอาจทำให้เกิดอาการเดินเซได้ครับเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทแล้วก็ยากันชักบางตัวครับเช่นยาที่ชื่อว่าไดแลนตินครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมฝากช่วยกดแชร์คลิปนี้ครับไปสู่คนที่ยังต้องการข้อมูลแบบนี้ที่ยังเข้าถึงไม่ได้ครับและใครต้องการให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนหรือชอบคอนเทนต์อะไรนะครับฝากช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ผมรออ่านอยู่นะครับ